อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อมาพบกันในช่วงตอนบ่ายของวันที่ 15 มีนาคม 65 ตรงกับวันอังคารเนาะวันพรุ่งนี้แล้วสลากก็จะทำการออกรางวัลนะฮะทำการบ้านดีๆนะฮะพร้อมสู้ต่อพร้อมเข้าสอบในวันพรุ่งนี้ 16 มีนาคม 65 นะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็นะฮะจะมีข้อมูลของเซียนท่าทรายนะครับผมเลขวิ่งแอดหม่ำนะทั้ง 2 ใบนี้จะมาพร้อมกันทุกๆงวดนะครับผม 10 หน่วยล่างแอด pimmy นะฮะหน่วยล่างแอดวันชัยนะครับผม 10 ชุดเว็บคนรักงู แล้วก็จะมีข้อมูลของ แอดอาร์ตกันอีกด้วยเนาะ นะครับผมเรามาเริ่มที่ข้อมูลสุดแรกเลยนะฮะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าหลายข้อมูลก็นะครับ ดองไว้นะฮะไม่ลงมาแล้วเนี่ยหลายวันเลยนะครับผมก็ต้อง รับชมให้จบไปพร้อมๆกันเนาะเอาละเรามาเริ่มที่ข้อมูลชุดแรกเลยนะครับ เรามาเริ่มที่เลขดับนะฮะเลขดับกันก่อนเนาะเป็นเลขดับบนล่างจากเทพบรรลือนั่นเองสำหรับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับผมดับบนให้มาที่ 0 และดับล่างให้มาที่ 0 เหมือนกันเลยนะครับผม ในงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่ติดตามกันเด้อนะครับผมขอขอบคุณเลขดับจากเทพบรรลือด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลต่อไปจะเป็นรับประกันนะครับผมรับประกันเลขวิ่ง 1,000,000%จากซองแดงเนาะสำหรับงวดที่แล้วก็ไม่ทราบจริงๆนะครับผมว่าให้เข้าไหมนะฮะแต่มาในงวดใหม่ก็เห็นข้อมูลมาจะนำมาแบ่งปันให้นั่นเอง ก็จะมีเลขวิ่งบนล่างคือ 7 ตัวเดียวนะฮะเลขวิ่งบนล่างคือ 7 ตัวเดียวเด้อแล้วก็จะมีชุด 3 ตัวบนนะครับผม 2 ชุดเน้นๆ 317 แล้วก็ 327 นะครับ แล้วก็จะมีชุด 2 ตัวบนล่าง 17 27 37 แล้วก็ 87 จากซองแดงรับประกันเลขวิ่ง 1,000,000%นะฮะเอาละใครที่รอชุดนี้อยู่แคปเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากซองแดงด้วยนะครับผม และสำหรับข้อมูลต่อไปนะฮะก็เป็นเลขดับอีกเจ้าหนึ่งที่หลายท่านนะฮะอาจจะพลาดท่ากับเจ้านี้เนาะนะฮะเลขดับ 10 หน่วยบนแอดโกสัมพีนักคำนวณนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะฮะหลายท่านก็อาจจะหลุดของเจ้านี้นะฮะเสียท่าให้กับเจ้านี้เต็มๆเลยทั้งดับ 10 หน่วยบนเลยนะครับผม 5 แล้วก็ 0 เนาะนะฮะสูตรแรกเนี่ยจะเป็นสูตรเก่านะฮะซึ่งว่าที่ผ่านมาให้มาที่ดับ 10 หน่วยบนก็คือ 5 เนาะถือว่า 5 จะไปหลักหน่วยถือว่าผิดนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่ 16 มีนาคม เลขดับ 10 หน่วยบนให้มาที่ 7 นะฮะก็ลุ้นดูว่าจะผ่านหรือไม่ติดตามกันนะครับผมอีกสูตรหนึ่งจะเป็นเลขดับเหมือนกันนะฮะ10 หน่วยบนเนาะสูตรที่2นะครับผมซึ่งในงวดที่ผ่านมา ให้มาที่ 0 ไปเข้าหลัก 10 พลาดนั่นเองนะครับผมงวดใหม่ 16 มีนาคมจะเป็นเลขดับ 10 หน่วยบนคือ 8 ตัวเดียวนะฮะสรุปว่านะครับดับ 10 หน่วยบนแอดโกสัมพีคือ 7 แล้วก็ 8 นะฮะก็มาลุ้นดูว่า 7 กับ 8 นี้จะผ่านหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดโกสัมพีนักคำนวณนะครับและสำหรับข้อมูลต่อไปนะฮะก็คือสูตรแต้มรวมล่างจากอาจารย์เอกสิทธิ์และก็รวมไปที่เด่นบนแบบไม่ปักหลักด้วยนะฮะทั้ง 2 สูตรนี้เข้าทุกๆสูตรเลยแต้มรวมล่างเนี่ยให้เข้าไปที่ 7 เนาะออกล่างคือ 07 รวมแล้วได้ 7 นั่นเองนะครับผมแล้วก็เด่นบนแบบไม่ปักหลักให้เข้าเหมือนกันนะครับผมเข้าไปที่ 9 แล้วก็ 0 เนาะหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 บน มาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 แต้มรวมล่างก็คือ 3 4 6 9 แล้วก็ 5 นะฮะ 5 ตัวด้วยกันนะครับผมในงวดนี้จะมาหรือจะหลุดติดตามกันเด้อนะครับอาจารย์เอกสิทธิ์แต้มรวมล่าง ส่วนใบนี้เนี่ยเป็นเด่นบนแบบไม่ปักหลักสำหรับงวดที่ ในงวดนี้นะครับผมวันที่ 16 มีนาคมเนาะให้มาที่ 3 4 แล้วก็ 6 นะฮะ 3 4 แล้วก็ 6 จะมาหลักไหนติดตามกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยเนาะที่แบ่งปันข้อมูลให้นะครับ สำหรับข้อมูลต่อมาเป็นของเจ๊ฟองเบียร์นะครับผมซึ่งว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดเนาะมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 เลขเด่นให้มาที่ 8 ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับผมเลขเด่นให้มาที่ 8 ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับแล้วก็จะมีชุด 2 ตัวนะฮะ81 82 แล้วก็ 83 ฟันเม็ดเดียวก็คือ 89 และชุด 3 ตัวคือ 089 นะฮะตัดเล่นด้วยเนาะกันพลาดนะครับผมเป็นของเจ๊ฟองเบียร์ใครที่รอติดตามอยู่ก็แคปเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์ด้วยเนาะ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะเป็นเลขวิ่งสายทหารเนาะนะฮะก็จะมาอัปเดตให้นะครับผมซึ่งในคลิปที่ผ่านมาที่ได้ลงให้เนาะนะเป็นของปลอมนะครับผมแต่ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะฮะในคลิปนี้เป็นของปลอมเหมือนกันก็ถือว่าเดินดีเช่นกันนะครับผมงวดที่ผ่านมานะฮะของปลอมเจ้านี้ เข้าไปที่0นะครับผมหลัก10ของ2ตัวทั้งบนทั้งล่างเลยมาดูงวดใหม่กันวันที่16มีนาคม65ให้มาที่เลขวิ่งจะเป็น7นะฮะ จะเป็น7ตัวเดียวเน้นๆนะครับผมสรุปว่าในงวดนี้ของปลอมออกมาแล้ว2ใบคือ6แล้วก็7นะครับผม6แล้วก็7เด้อในงวดนี้ที่เห็นมานะครับ2ใบ6กับ7จะมาชุดไหนติดตามกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสายทหารวิ่งด้วยนะครับ ต่อไปเป็นชุด3ตัวตรงโต๊ดนะฮะชุด3ตัวตรงโต๊ดแอดนันนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วถือว่าให้หลุดเนาะมาแก้ตัวใหม่วันในงวดหน้า16มีนาคม เลขชุด3ตัวบน18ชุดตั้งแต่673จนถึง918นะครับผมตั้งแต่673จนถึง918ชุด2ตัวบนล่างคือ69 67 97 61 71และก็91นะฮะจาก แอดนันชุด3ตัวบนตรงโต๊ดเน้นๆนะฮะ18ชุดก็ถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปเนาะก็หาเลขเด่นหรือเลขดับมาลองคัดกันดูนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดนันด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะฮะก็เป็นเลขรันอัพหรือวิ่งบนจากแอดเก้เนาะบารมีพ่อแก่นะครับผมสำหรับงวดที่ แล้วเข้าไปที่0ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่16มีนาคมเลขเด่นคือ7เลขรองไปที่8นะฮะเลขเด่นบนคือ7และชุดรองไปที่8นะครับผมเอาละซึ่ง7กับ8ในงวดนี้บนค่อนข้างเด่นหรือว่าดังเลยนะฮะจะมาให้เห็นหรือไม่ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากรันอัพหรือวิ่งบนแอดเกด้วยนะครับบารมีพ่อแก่เนาะต่อไปจะเป็นสูตรเลขวิ่งจากอาจารย์รัชนกเนาะมีโชคนะครับผมเป็นเลขวิ่งบนล่างแบบไม่ปักหลักสำหรับงวดที่16มีนาคม65นี้ให้มาที่เลขวิ่งบนล่างคือ5ตัวเดียวนะฮะ จะมาหลักไหนหรือบนกับล่างติดตามกันนะครับผมจะมาบนหรือมาล่างติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์รัชนก สูตรเลขวิ่งบนล่างแบบไม่ปักหลักนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นของยายตุ้มเนาะยายตุ้มนี้ก็มี FC บางท่านที่คอมเมนต์เข้ามากันเยอะเหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วก็ ให้เข้าไปที่ 05 2 ตัวบนตรงเลยนะครับผม มาดูงวดใหม่กันเนาะแล้วก็ของแสลงห้ามกินหรือเลขดับก็ถือว่าผ่านเหมือนกันนะครับผม ให้มาที่ของแสลงห้ามกินคือ864 แล้วก็ 41 ผ่านเด้อแล้วก็นอกจากนี้มาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับผมมีชุดเต็มนะครับชุดเต็มบนล่างหรือชุดสรุปนั่นเองเนาะ วิ่งบนให้มาที่ 1 แล้วก็ 7 นะครับ 16 มีนาคมนี้วิ่งบนคือ 1 แล้วก็ 7 แล้วก็จะมีชุด 3 ตัวบนนะครับผม 4 ตัว 164 174 177 แล้วก็ 107 นะครับชุด 2 ตัวบนให้มาที่ 64 นะครับ 74 77 07 แล้วก็ 17 นะฮะวิ่งล่างให้มาที่ 9 แล้วก็ 1 เด้อวิ่งล่างให้มาที่ 9 แล้วก็ 1 นะครับผมชุดล่างก็จะมี 1 91 93 13 แล้วก็ 03 จากยายตุ้มนะฮะ รัฐบาลไทยกลางเดือนนี้นะครับแล้วก็ วินปูเสือนอนหรือชุดเต็มล่างนั่นเองนะครับผมชุดเต็มล่างจากยายตุ้มก็ทั้งหมด 9 ชุดด้วยกันเนาะ นะฮะ910141นะครับ92 02 42 93 03 แล้วก็ 43 นะฮะใครที่ติดตามของยายตุ้มอยู่นะครับเซฟเอาไว้เลยส่วนใบนี้เป็นของแสลงห้ามกินนะฮะหรือเลขดับ ชุด 3 ตัวบนมี 3 8 7 แล้วก็ชุด 2 ตัวบนล่างคือ 17 นะฮะเน้นๆนะครับผมของแสลงห้ามกินหรือเลขดับจากยายตุ้ม FC ใครที่ติดตามอยู่ก็แคปเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากยายตุ้มด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปจะเป็นของอาจารย์สมยศเนาะอาจารย์สมยศงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดมาแล้วเนี่ยหลายงวดเลยนะครับ ในงวดใหม่นี้จะให้เข้าหรือไม่ติดตามกันเด้อนะฮะก็ขอให้เข้านะครับผมวันที่ 16 มีนาคม 65 อาจจะมี 661 160 แล้วก็ 162 ที่เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับ 2 ตัวบนล่างคือ 60 64 แล้วก็ 69 นะครับ 3 หาง 3 ชุดเน้นๆ เหมือนเดิมตามสูตรนะครับอาจารย์สมยศใครที่ติดตามอยู่ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการชุดสรุปบนล่างเน้นๆนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดเนาะมาดูงวดใหม่วันที่ 16 มีนาคม 65 ก็จะมีสรุปบน 3 ตัวบนทั้งหมด4 ชุดเนาะ 617 618 แล้วก็ 619 ชุด 2 ตัวบนมี 17 18 แล้วก็ 19 นะฮะชุดกัน 692 และก็ 92 นะครับผมชุดเน้น 617 แล้วก็ 17 ว่างั้นนะครับสรุปล่างเนี่ยก็จะมี 48 58 78 แล้วก็ 98 นะครับผมชุดเน้นคือ 98 ตัวเดียวนะครับผมเลขวิ่งบนเนี่ยตามสูตรเลยให้มาที่ 6 และวิ่งล่างให้มาที่ 8 นะครับผมก็ลุ้นดูว่าจะมาบนหรือมาล่าง หรือจะมาทั้งบนทั้งล่างติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มทำเพื่อวงการด้วยนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปเป็นเลขเด่นบนยอดเฮงนะฮะเด่นบนสายแข็งเลยนะครับว่าที่ผ่านมา เข้าไปที่ 9 แล้วก็ 0 ทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 บนเลยนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 เด่นบนให้มาที่ 4 5 แล้วก็ 7 นะฮะ4 5 แล้วก็ 7 เด้อ3หางนะครับผมในงวดนี้ติดตามกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนยอดเฮงด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะฮะเป็นดับ 10 ล่างจากแอดสตางค์เนาะซึ่งนะเลขดับเจ้านี้เนี่ยให้ผ่านมาแล้วหลายงวดเลยตั้งแต่หลายงวดเลยเนาะผิดแค่ 1 งวดเท่านั้นนะครับว่าที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับ 10 ล่างคือ 1 ออกล่างคือ 07 ผ่านนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 ให้มาที่ดับ 10 ล่างคือ 8 ตัวเดียวนะครับผมจะดับผ่านหรือไม่ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสตางค์ด้วยนะครับต่อไปเป็นของแอดหมื่นบุพเพสันนิวาสเนาะสำหรับงวดที่แล้วก็ให้หลุดนะครับผมมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้า 16 มีนาคมจะมีชุดฟันคือ 1551 นะครับผม ชุดฟันอีกชุดหนึ่งคือ 1441 และก็ 8448 จากแอดหมื่นให้ด้วยใจนะฮะแคปข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหมื่น3ชุดเน้นๆไปกับให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลต่อไปเป็นของเลขวิ่งร้านทองเนาะซึ่งเลขวิ่งร้านทองนี้ก็ออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้ออกมาเห็น2ใบนะครับซึ่งใบแรกเนี่ย ก็จะเป็นเลขวิ่งคือ8ตัวเดียวเนาะเลขวิ่งร้านทองคือ8ตัวเดียววิ่งบนเท่านั้นนะฮะของแท้ 100% อีกใบหนึ่งที่แอดได้เพิ่มเติมมานะครับชุดนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าจริงๆไปที่9นะฮะเป็นเลขวิ่งบนหลักร้อยเนาะมาดูงวดใหม่กันวันที่16 มีนาคม 65 วิ่งบนคือ 9 แล้วก็ 0 วิ่งล่างให้มาที่ 2 แล้วก็ 8 นะครับผมเอาละในงวดนี้จะมาชุดไหนติดตามกันนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งร้านทองด้วยนะครับ ข้อมูลต่อไปเป็นของเว็บคนรักงู 10 ชุดเน้นๆนะฮะหลายท่านนะครับผมก็จะ ก็รอเจ้านี้เนาะนะฮะเพราะว่าหลายคอมเมนต์ก็เห็นมานะครับว่าที่ผ่านมานะครับ10 ชุดนี้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยคือ 05 แล้วก็ 07 ตรงๆบนล่างนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่ 16 มีนาคม 65 เลขเด่นคือ 7 4 3 8 แล้วก็ 5 เนาะ จับคู่ได้นะฮะ 7 4 7 3 7 8 7 5 4 3 4 8 4 5 3 8 3 5 แล้วก็ 85 จากเว็บคนรักงู 10 ชุดนี้ใครที่ยังติดตามอยู่แคปข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บคนรักงู 10 ชุดเน้นๆนี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ Ad Art เนาะ Ad Art ชุดสีชมพูอ่อนๆนี้นะฮะซึ่งหลายท่านก็ขอกันเข้ามานะฮะซึ่งว่าที่ผ่านมาเข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนคือ 50 นะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 นะฮะจะมี 81 84 85 นะครับผม 14 15 แล้วก็ 45 เป็นชุด 2 ตัวบนล่างไม่ปักหลักนะครับผมจาก Ad Art ใครที่คอยอยู่เนาะรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก Ad Art ชุดสีชมพูอ่อนๆนี้ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อมานะครับผมก็เป็นของ 10 หน่วยล่างปิมมี่เนาะสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยนะครับเต็มๆเลย ทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยล่างครบ 07 นะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่กันแอปปิมมี่ให้มาแล้วเด้อนะครับ 16 มีนาคม 65 เด่น 10 หน่วยล่างคือ 1 4 7 แล้วก็ 8 นะครับผม 1 4 7 แล้วก็ 8 ซึ่ง 4 7 แล้วก็ 8 นี้ ค่อนข้างเด่นนะฮะมาแล้วเนี่ยหลายเจ้าเลยนะครับก็จะมาเห็นหรือไม่ติดตามกันเด้อนะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปิมมี่สูตร 10 หน่วยล่างด้วยนะครับ ต่อไปเป็นชุดของแท้นะฮะของแท้จาก ควายนำโชคเนาะนะครับซึ่งว่าที่ผ่านมาให้หลุดนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่ 16 มีนาคม 65 จะมี 71 72 81 แล้วก็ 82 เป็นของแท้ 100% แน่นอนนะฮะพันธงมาแล้วเนี่ยนะครับ 71 81 72 82 จะมาอีกหรือไม่ติดตามกันขอขอบคุณข้อมูลจากควายนำโชคนะครับ ข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นหลักหน่วยล่างจากแอดวันชัยนะครับผมพร้อมคู่จับคู่ ล่างเน้นๆด้วยนะครับซึ่งว่าที่ผ่านมาแอดวันชัยเข้าทั้งหลัก 10 แล้วก็หน่วยล่าง 07 แล้วก็เข้าคู่ล่างด้วยนะฮะคือ 07 เต็มๆมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 นะครับผมก็ เด่นหน่วยล่างให้มาที่ 4 5 0 แล้วก็ 8 นะฮะเด่นหน่วยล่างให้มาที่ 4 5 0 แล้วก็ 8 นะครับ คู่ล่างเนี่ยก็ให้มาเหมือนกัน ทั้งหมด 6 คู่เนาะ0 5 3 4 3 5 5 4 8 4 แล้วก็ 85 นะฮะถ้าจับจาก 10 แล้วก็หน่วยล่างจากแอดวันชัยตามนี้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดวันชัยด้วยเนาะที่มาแบ่งปันให้ใครที่ขอเข้ามาเซฟข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผม ข้อมูลต่อไปเนาะก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่หลายท่านนะฮะรอคอยกันก็จะเป็นเลขเด่นบนเซียนท่าทรายแล้วก็เลขวิ่งแอดหม่ำนะครับผมสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยนะฮะเลข เด่นบนเซียนท่าทรายนะครับผมเข้าไปที่ 9 หลักร้อยของ 3 ตัวบนนะฮะเข้าเลขเด่นด้วยนะฮะส่วนเลขวิ่งแอดหม่ำเนี่ยให้เข้าไปที่ 9 เหมือนกันหลักร้อยของ 3 ตัวบนเนาะมาดูงวดใหม่กันวันที่ 16 มีนาคม 65 เด่นบนเซียนท่าทรายนะครับผมก็ให้มาที่เด่น 6 แล้วก็รองไปที่ 1 นะฮะเด่น 6 รองไปที่ 1 นั่นเอง แล้วก็เลขวิ่งแอดหม่ำเนี่ยนะครับผมก็จะเป็น วิ่งบนล่างแบบไม่ปักหลัก 7 แล้วก็ 8 เนาะ7 แล้วก็ 8 นะครับผมก็ไม่ชนเลยนะฮะจะมาบนหรือ ล่างติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลทั้ง2อัน2ชุดนี้ด้วยเนาะทั้งเซียนท่าทรายแล้วก็เลขวิ่งแอดหม่ำด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมจนจบไปพร้อมๆกัน นะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆรับทรัพย์ทั้งปี 65 เลยนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ